สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและเพื่อนสมาชิกซ่อม 108 ทุกท่านผมโดยอาจารย์ Tawatchai Petvichit วันนี้จะมาแนะนำการเช็คหม้อแปลง step down ความถี่สูงนะครับ ตัวนี้ อัตราส่วนเขา อยู่ที่ อะไรนะครับ อ้าวไม่ใช่ ER 43 15 20:4 นะครับ เราจะทดสอบโดยใช้ แผงวงจรของเขาเลยนะครับ ต่อกันแบบง่ายๆนะครับ สำคัญจุดนี้ หม้อแปลง คีบ กันนี้ นี่ก็เป็นทดสอบหลอดไฟ นะครับ ก็ใช้แค่บอร์ดบน นะครับ เสียบปลั๊กแล้ว เปิดสวิตช์เลย เปิดสวิตช์ ผ่านโหลดนะหม้อแปลงทำงาน โอเคตัวนี้หม้อแปลง ไม่เสียนะครับนี่ ก็จะออกมาเป็น AC ไม่ผ่าน ไดโอด ยังไม่ผ่านไดโอด power นะครับ โอเคลองเอาไปใช้กันนะครับแต่ต้องผ่านโหลดนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชม ที่ติดตามแล้วแชร์แล้วก็กดไลค์กันนะครับขอบคุณมากครับ
จังหวะมันจะเป็น นี่คือจังหวะขา